ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องต้นข้าวสุปรียา เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ ก็โหวตกันหรือยังเช้านี้โหวตก่อนเนาะก่อนที่จะพูดคุยกันเดี๋ยวจะลืม กดโหวตซะก่อนนะครับ กดโหวตให้น้องก่อน เดี๋ยวจะลืมกัน ก็วันนี้ก็จะมีงานใหญ่เนาะก็โดยการเป็นตัวตั้งตัวตีของหลายๆหน่วยงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งและทางโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ คือโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ ก็จะจัดมินิคอนเสิร์ตเพื่อรับบริจาคนะครับ ช่วยภาคใต้หลายจังหวัดเลย ก็มีสงขลาตรัง แล้วก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้สตูลด้วยยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ จังหวัดตรังแล้วก็ไม่ทราบมีจังหวัดไหนอีกหลายจังหวัดเลย เพราะว่าน้ำท่วมเที่ยวนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่สาหัสสากรรจ์ของธรรมชาตินะฮะไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะฮะที่เวียดนามก็เมืองยาจางแหล่งท่องเที่ยวดังของเขาเนี่ย เป็นชายหาดอยู่ริมทะเล ก็มันอยู่ริมทะเลมันทำไมท่วมได้ ก็แปลก แล้วก็กัวลาลัมเปอร์ฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะหนักครับแล้วก็ประเทศไทยเรากรุงเทพมาหาดใหญ่ เมืองหลวงอันดับต้นๆของประเทศไทย ก็สาหัสสากรรจ์นะฮะก็หลายหน่วยงานก็ลงไปช่วยทั้งคุณกันคุณปุ๋มปนัดดา ใครต่อใครเยอะแยะเลย แล้วก็ท่านนายกเองก็ลงไปแล้วก็ท่านธรรมนัสหน่วยงานของทหารอะไรต่างๆ ก็ลงไปกันเยอะแยะนะครับ ลงไปช่วยกัน ที่จะแก้ปัญหา เพราะว่าคนเนี่ยติดอยู่ในบ้านในอะไรโรงพยาบาลอะไรต่างๆ ก็ลำบากมากนะรถไฟก็วิ่งไม่ได้ แต่เมื่อวานนี้น้ำก็ยุบลงไปแยะโขและยุบลงไปเป็นเม็ดเลย แต่ว่าจากอีกที่หนึ่งที่กำลังจะไหลเข้าเมื่อคืนนี้ผมดูข่าวอยู่นะฮะที่อำเภออะไร ใกล้ๆหาดใหญ่แหละ หาดใหญ่นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นที่ต่ำหน่อย เพราะฉะนั้นน้ำจากหลายพื้นที่ก็จะไหลรวมลงมา แล้วก็ยังน่ากลัวว่าดินจะถล่มไหมอะไรไหมนะครับ ก็ทาง Workpoint ทางอะไรต่างๆเนชั่นทุกทีวีแทบทุกช่องนะฮะก็ร่วมที่จะเปิด จุดรับบริจาคอะไรต่างๆนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทางภาคใต้ของเรา ก็สาหัสสากรรจ์มาก ค่าเสียหายผมว่าทั้งถนนหนทางบ้านเรือนของเอกชนของหลวง ของหลวงก็จะมีถนนมีอะไรต่างๆเนาะ สาธารณูปโภคของรัฐนะฮะ ที่ว่าเสียหาย ของเอกชนนี่ไม่ต้องพูดถึงทั้งบ้านช่องอะไรต่างๆ แล้วก็รถนะฮะ รถลาที่มันจมน้ำจมท่าอะไรเนี่ย ที่จะต้องแก้ไข <coughs> นะครับ ซ่อมแซม เพื่อให้กลับมาใช้ได้เอง ก็จะเป็นตัวเงินหรือจะเป็นของอุปโภคบริโภคของใช้จ่าย อาหารก็อดครับ อดมาก แล้วก็การเข้าไปช่วยเหลือก็ยากลำบากอยู่ แต่ก็คงจะดีขึ้นเพราะน้ำมันลดนอกจากว่าแหล่งน้ำอีกที่นึงที่กำลังจะไหลเข้าหาดใหญ่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะมาเพิ่มเติมอีกไหม ก็ภาวนาขอให้ฝนมันหยุดนะฮะ เราในฐานะ FC ของต้นข้าวเนาะ ของน้องต้นข้าวเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันตรงนี้นะฮะ เพื่อให้น้องเป็นแกนนำกับหน่วยงานต่างๆแล้วกัน ก็น้องก็จะแสดงคอนเสิร์ตไปแล้วก็รับบริจาคไปด้วย ตามธรรมดาแล้ววันเนี้ยครูสลาก็เริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นมั้ง แต่น้องก็คงจะติดเรียนติดอะไรด้วย ก็คงจะไปไม่ได้ น่าจะไปไม่ได้ก็เลยจัดทางโรงเรียนทางจังหวัด ก็คงจะต้องจัดใหญ่นะ เมื่อวานนี้ทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดใต้นะฮะ ก็เริ่มตั้งศูนย์รับบริจาคอะไรต่างๆ ต้นข้าวก็ได้ไปบริจาคด้วยอะไรด้วยนะครับ ไปร่วมบริจาค แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมยังคิดอยู่นะครับว่าบางครั้งแบบเรื่องน้ำเนี่ยเนาะ ถ้าเราเอาน้ำจากจังหวัดกาญวิ่งลงไปภาคใต้เนี่ย ผมว่า <laughs> มันสาหัสสากันอยู่นะ ควรจะเป็นอาหารอย่างอื่นไหมนะครับ แบบน้ำเนี่ย ผมว่าถ้าเราติดต่อพื้นที่ได้ไหม มีแหล่งน้ำอยู่ตรงไหน เราจะซื้อน้ำเท่าไหร่เนี่ยนะครับ จะเอาน้ำดื่มเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย เอาใกล้ๆที่สุดเลย แล้วเราก็โอนเงินไปเงินทองเรามีอยู่ แล้วก็ให้เขาไปให้ที่หน่วยงานที่รับบริจาคที่เป็นศูนย์รวมอะเนาะ มันจะง่ายกว่าไหม เพราะว่าเรารถลาเราก็จะได้เข็นของอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเข็นแต่น้ำอย่างเดียวมันก็เต็มนะ ผมเห็นหลายพื้นที่นะครับ เป็นอย่างนั้น ทุกที่แหละ ก็จะมีน้ำมีน้ำดื่มอะไรเนี่ย ทีนี้การที่เข็นน้ำดื่มเนี่ยหนึ่งหนัก แล้วก็มูลค่ามันก็ไม่นั่นนักเราสามารถซื้อใกล้ๆได้เนาะ สามารถที่จะซื้อใกล้ๆได้เรารับบริจาคเป็นอย่างอื่นซะของเบาๆนะครับ ส่วนน้ำนี่ก็ติดต่อเลยแหล่งผลิตต่างๆเยอะแยะนะครับของแต่ละอำเภอของแต่ละพื้นที่เนี่ยมีโรงงานผลิตน้ำหมด ก็ได้มาตรฐานอยู่นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของคนเฒ่าสองฝั่งโขงนะ เพราะฉะนั้นก็ FC ถ้าจะบริจาคน้ำอะไรก็ดูแล้วกันพิจารณานะฮะเพราะว่ามันก็จะหนัก หนักมากเลย รถก็ใส่ได้ไปมากเท่าไหร่ เราเอาอย่างอื่นไปแทนไหมข้าวสารถึงจะหนักแต่ว่ามันก็มีประโยชน์มาก น้ำมันก็มีประโยชน์นะแต่อยากให้ ไปหาเอาใกล้ๆนะครับติดต่อพื้นที่ติดต่อ เทศบาลนั้นๆนะ มีโรงงานผลิตน้ำอยู่ใกล้ๆไหมให้เขามาส่งรถเราก็ไปส่งได้แค่ไหนเขาก็ คงไปส่งได้ เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเข็นของไป ก็ร่วมกันบริจาคครับช่วยกันตามกำลังนะครับมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ ก็ขอให้พวกเราร่วม นะครับกับ ต้นข้าวของเราลูกหลานของเรา คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับผมก็ภาพจากไทยรัฐทีวีอะไรต่างๆนะครับการส่งแจกอาหารอะไรก็ลำบากมากนะครับ ก็ เข้ามาชักชวนกันนะครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยก็จะเริ่มทุ่มหนึ่ง แต่ตอนนี้ทาง โครงการเนี่ยกาญจนา ของโรงเรียนกาญจนาเนี่ยเปิดรับบริจาคแล้วนะครับก็สามารถโอนเงินเข้าไปได้เลยเขามีเลขบัญชีมี QR code อะไรอยู่นะครับก็เริ่มบริจาคได้เลยไม่ต้องรอถึงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะเปิด รับบริจาคที่โรงเรียนนั่นแหละคงมีเจ้าหน้าที่ไปนั่งรอแล้ว ก็ไม่รู้ทางผู้ว่าอะไรก็คงจะมาร่วมเนาะ ทางรัฐมนตรี ทางสสอะไรที่เป็นคนอยู่กาญจนบุรีอะไรต่างๆเนี่ย ก็คงจะมาร่วมมา ร่วมรับบริจาคอะไรต่างๆก็ต้องดูนะฮะว่าโครงการเขาเป็นยังไง โอเคนะครับก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงหน่อยแล้วก็ไปกดโหวตให้ลูกสาวกันซะนะครับคลิปนี้ คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ต้องขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ